โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์โดยผมเจตคลึงลูกหนังครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้เวลาบ่ายโมงตรงนะครับบิ๊กแมตช์ก็จะเลือกเอาเกมคู่ใหญ่ที่สุดในแต่ละค่ำคืนมาวิเคราะห์วิจารณ์ตามสไตล์คลึงลูกหนังครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับบอกตามตรงว่าลีกนี้ผมแทบจะไม่ได้วิเคราะห์เลยนะครับแต่ว่าคืนวันนี้ต้องวิเคราะห์แล้วนะครับเพราะว่าเป็นซุปเปอร์แมตช์ซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับของลีกสกอตแลนด์ครับจะเตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับกลาสโกเซลติกรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับกลาสโกเรนเจอร์ทีมจ่าฝูงนะครับก่อนเกมนี่เซลติกตามเรนเจอร์สองแต้มนะครับมันจริงๆนะครับเซลติกมีอยู่ห้าสิบสี่แต้มจากการชนะสิบเจ็ดเสมอสามแพ้สามนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะดันดียูไนเต็ดมาหนึ่งต่อศูนย์ครับกุนซืออย่างอันเก้ปอสเตกูลูครับนี่เป็นอดีตกุนซือของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับอดีตเจ้านายของอุ้มธีราทรครับคืนวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานเนียบิตตันนะครับมิดฟิลด์อิสราเอลที่ติดโทษแบนหลังจากที่นัดที่แล้วไปโดนเหลืองแดงนะครับตัวหลักๆก็มีเรียวฮาตาเตะมิดฟิลด์ญี่ปุ่นนะครับแนวรุกนำโดยเจมส์ฟอเรสลีออนอาบาดานะครับข้างหน้าเป็นจอจอร์จเกียร์คูมากิสกองหน้าชาวกรีซฝั่งของกลาสโกเรนเจอร์ทีมจ่าฝูงมีอยู่ห้าสิบหกแต้มนะครับจากการชนะสิบเจ็ดเสมอห้าแพ้แค่เกมเดียวครับเกมล่าสุดบุกไปเสมอรอสเคาน์ตี้สามต่อสามนะครับกุนซืออย่างจูวานี่ฟานบองฮอสนะครับก็ยังหมดสิทธิ์ใช้งานยานิสฮาจีที่เจ็บแล้วก็รวมไปถึงอัลเฟโดโมราเอสนะครับที่ไปช่วยชาติในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับตัวหลักๆเนี่ยตรงกลางมีสกอตอาร์ฟิลเกรนกามาร่านะครับมิดฟิลด์ทีมชาติฟินแลนด์ครับแนวรุกก็นำโดยไรอันเคนอาเมดดิยาโลนะครับนี่เป็นตัวยืมมาจากแมนยูครับแล้วก็รวมถึงซิดิกอิเทนกองหน้าสวิตเซอร์แลนด์ครับเกมแรกที่เจอกันเรนเจอร์เปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายังยกให้เซลติกเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับเหตุผลเพราะว่าเล่นในบ้านเซลติกด้วยแล้วจะว่าไปฟอร์มของเซลติกท่านนับเฉพาะในลีกช่วงหลังถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับสิบหกนัดหลังสุดไม่แพ้เลยครับชนะสิบสี่เสมอสองครับเอาง่ายๆว่าต้นฤดูกาลเนี่ยเรนเจอร์นำห่างนะครับแต่ว่าเซลติกก็เร่งเครื่องเรื่อยๆครับแล้วก็โกยแต้มเป็นกระบุงเหมือนกันในขณะที่เรนเจอร์จะว่าไปห้านัดหลังสุดไปหลุดเสมอสองเกมนะครับก็เลยทำให้ช่องว่างมันแคบลงมาเหลือสองแต้มนะครับ อย่างไรก็ตามครับถ้าดูจาก head to head Ranger มาเยือนเซลติกสามครั้งหลังสุดไม่เคยแพ้นะครับเอาง่ายๆดังนั้นเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยเกมแบบนี้ยังน่าเชียร์ไปที่กลาสโกเรนเจอร์นะครับคือบอลน่ะมันทันกันครับพอบอลมันทันกันเนี่ยมันก็ไม่มีทีมไหนอยากแพ้นะครับเซลติกถ้าแพ้ก็จะโดนฉีกไปเป็นห้าแต้มในขณะที่เรนเจอร์ถ้าแพ้ก็จะโดนเซลติกแซงนะครับแต่ว่ารูปเกมเซลติกอาจจะมีความพยายามในการเล่นเกมรุกมากกว่าอย่างไรก็ตามครับผมว่าเกมนี้มีโอกาสออกเสมอนะครับดังนั้นซื้อสองมุมเชียร์ไปที่จ่าฝูงอย่างกลาสโกเรนเจอร์นะครับผมมองว่าจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์กลาสโกเรนเจอร์เป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย